สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำยำขนมจีนนะคะ ใส่ปลาทูค่ะ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่หั่นไว้ให้นะคะ ใส่ปลาร้านะคะพริกป่นนะคะ วันนี้ พริกป่นเยอะๆแซ่บๆนะคะ ผักก็มีถั่วพูเห็ดนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ มะนาว2ลูกนะคะ มาดูกันค่ะ ลำดับแรกค่ะใส่น้ำปลาร้าก่อนนะคะปรุงรสก่อนนะคะ น้ำปลาร้า พริกป่นนะคะ เผ็ดมากใส่มากนะคะ เผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะปรุงรสตามใจนะคะ คนเลยนะคะ ใส่มะนาว หอมปลาร้านะคะ แค่นี้นะคะก็อร่อยแล้วนะคะ ยายอยากกินนะคะวันนี้ ค่ะ คนนะคะ นะคะปรุงแล้วนะคะ ใส่ปลาทูนะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ที่เราหั่นเตรียมนะคะ มีหอมแขกนะคะ เนี่ยค่ะ คลุกก่อนนะคะ สไตล์ปูปูนะคะ ง่ายๆนะคะทำกินเองนะคะ สุดท้ายนะคะ ขนมจีนนะคะ ฉีกนะคะ ฉีกนิดเดียวพอนะคะ เพราะชอบกินเป็นเส้นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ คนนะคะ ขาดอะไรนะคะ ค่อยมานี่นะคะ คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ โอเคค่ะ ชิมก่อนนะคะ ยายมา
ลูกสาวบอกว้าว
อร่อย ยายนะคะ เดี๋ยวให้ยายชิมนะคะ ค่ะอะไรเดี๋ยวให้ยายปรุงนะคะ ได้ไหมแม่
ไปเลยแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ
ช้อนส้อมตะกี้เขี่ยเขี่ยเข้าไป
จ้า เรียบร้อยค่ะ สองคนนะคะ ทั้งวันนะคะ ค่ะ น่ากินไหมคะ ค่ะ